รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 กับช่วงเวลาใหม่ 15:35 น.ค่ะ และรายการของเรานะคะยังคงเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ รวมถึงยังติดตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสังคม ให้เข้าใจได้ง่ายโดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ คุณผู้ชมคะในที่สุดนะคะประเทศไทยก็มีนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ประชุมรัฐสภาลงมติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น 482 เสียง เพื่อโหวตให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยหลังจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว กับพรรคอนุรักษ์นิยม อย่างพรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติ จนกระทั่งทำให้พรรคก้าวไกลต้องกลายไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็สร้างความผิดหวังให้กับประชาชนจำนวนมากที่อยากจะให้มีการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย จากเพื่อไทยและก้าวไกล แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งฉากทัศน์ทางการเมืองที่หลายฝ่ายวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 นั้น ในบทเฉพาะกาลกำหนดเอาไว้ว่า สว หรือสมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และนี่คือสิ่งที่หลายคนวิเคราะห์ว่าคือสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดปัญหาทางการเมือง จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ค่ะและถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้ 314 เสียงจาก 11 พรรคการเมือง จนผลักดันให้คุณเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นผู้นำประเทศได้ก็ตามนะคะ แต่ความไม่ปกติครั้งนี้ก็มีราคาที่พรรคเพื่อไทยต้องจ่ายอย่างหนักหน่วงทีเดียว และก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นจำนวนมาก แต่เกมอำนาจครั้งนี้ค่ะคำถามคือสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมทางการเมืองไทยไปอย่างไร และจะมีปัจจัยเสี่ยงที่เป็นจุดพลิกทางการเมืองอีกหรือไม่ ที่สำคัญนะคะ การต่อสู้ทางการเมืองอย่างดุเดือดครั้งนี้สุดท้ายแล้วจะทำให้เหลือแค่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลหรือเปล่า พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะ 100 วันเต็มที่คนไทยรอว่าหลังการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมเราจะมีนายกรัฐมนตรีหรือไม่ในที่สุดค่ะ ชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินมาแล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คือหลังการเลือกตั้งผ่านมาเราเจออะไรมาบ้างแล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับฉากทัศน์การเมืองไทย วันนี้เราจะมาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้นะคะ ดร.เข็มทองต้นสกุลรุ่งเรืองค่ะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เข็มทองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนจะไปพูดถึงจากหลังวันนี้เป็นต้นไปต้องให้อาจารย์มองย้อนไปนิดนึง 100 วันที่ผ่านมาหลังการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมประเทศไทยไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรเจอปรากฏการณ์อะไรบ้างคะ
ก็จริงๆถ้าเท้าความไปถึงวันที่ 14 เนี่ยเราจะพบว่า
ค่ะ
สำหรับในสายตาผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะการเลือกตั้งรัฐบาล
ค่ะ
เป็นการเลือกที่ใหญ่กว่านั้นคือเลือกระบอบการปกครองใหม่นะ
ค่ะ
คือมันมี2ทางเลือกตอนนั้นก็คือถ้าเลือกระบอบ เดิมเลือกพรรคการเมืองเดิมๆเนี่ยก็คือการเลือกระบอบที่เราเรียกระบอบลูกผสมนะคือกึ่งประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีพรรคการเมืองแต่ในขณะเดียวกันมันก็
ค่ะ
มีลักษณะของ สืบทอดอำนาจเผด็จการทหารอยู่นะครับในขณะที่เราจะพบว่า
ค่ะ เหมือนอนุรักษ์นิยมไหมคะอาจารย์หรือว่ามัน
จริงๆจะเรียกว่าเป็นอนุรักษ์นิยมก็ได้ในความหมายว่าอันนี้คือสภาพภาวะการเดิมของการเมืองไทยแล้วเขาต้องการให้มันอยู่ในอนุรักษ์ให้มันอยู่ในสภาพนั้นให้รูปแบบเดิมนะแต่ว่าเราพบว่าพรรคนี้พรรคกลุ่มนี้ทำคะแนนได้แย่มากนะ
ค่ะ รูปแบบเดิม ค่ะ
ในขณะที่คนจำนวนมากเนี่ย ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคในกลุ่มที่เลือกประชาธิปไตยในความหมายที่มันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลมากกว่านะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เฉพาะการเลือกพรรคการเมืองเข้าไปเป็นรัฐบาลแต่ผมคิดว่ามันเป็นการลงคะแนนเสียงหรือประชามติเพื่อเลือกระบอบการปกครองต่อไปในข้างหน้าของการเมืองไทยเลยนี่อันนี้วันที่14
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอผ่านมา100วัน มัน เราจะพบว่าอารมณ์มันต่าง
ทำไมเลือกฝ่ายประชาธิปไตยได้คะแนนเสียงท่วมท้นทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลคือ141กับ149จากก้าวไกลล่าสุดแต่สุดท้ายทำไมเราได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะอาจารย์
คือ เราก็จะเห็นว่าอันนี้
ค่ะ
มันมีการปะทะกันมันมีการสู้กันของสองอย่างนะอันแรกคือเราบอกว่าวันที่14เนี่ยเราโหวต เลือกตั้งเลือกระบอบนะอันนี้เป็นเจตจำนงของประชาชนในปี
เลือกแล้ว
2556
ค่ะ
แต่มันไปปะทะกับเจตจำนงของประชาชนในปี 2559 2560 ที่เกิดขึ้นก็คือเจตจำนงในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ
ค่ะ ค่ะ
2560 ฉบับปัจจุบันที่เราใช้อยู่นะซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีลักษณะอย่างหนึ่งนะในทางวิชาการเราเรียกว่าเป็น abusive constitution หรือเป็นรัฐธรรมนูญที่
อือฮึ
คือ abuse คือเอาไปใช้แบบผิดหมายถึงว่าไม่ได้ส่งเสริมประชาธิปไตยแต่ว่าใช้เพื่อส่งเสริม
อือฮึ อืม อืม
ลักษณะที่มันเป็นอำนาจนิยมหรือเพื่อบิดผันเสียงของประชาชนมากกว่าเราก็จะเห็นกลไก
อืม พูดง่ายๆคือ สืบทอดอำนาจเดิม
ใช่ฮะเราก็จะเห็นว่ามีกลไกอย่างสวนี่คือกลไกใหญ่ที่สุดที่เป็นอุปสรรคนะแล้วเราก็จะพบว่า
อาค่ะ อืม
เจตจำนงใหม่ที่เราทำกันปีนี้
อืม
มันถูก ตรึงมันถูกขัดขวางด้วยเจตจำนงของปี
อือฮึ
59นะซึ่งก็ใช้กลไกพวกนี้อย่างเต็มที่ในการขัดขวางนะอันนี้คือปัจจัยภายนอกคือกติกาไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืม อืม นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้สุดท้ายเกิดรัฐบาลข้ามขั้วเกิดขึ้นมา แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนผิดหวังกันมากนะคะโดยเฉพาะฝั่งที่เลือกฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามาแล้วอยากจะให้เพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันจนกระทั่งวันที่โหวตนายกและได้คุณเศรษฐาแล้ว 22 สิงหาคมใน Twitter เกินครึ่งนะคะอาจารย์ที่ไม่ยอมรับแล้วก็บอกว่านายกในใจยังคงคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปรากฏการณ์แบบนี้มีคำนิยามไหมคะอาจารย์จะให้คำอธิบายยังไงบ้านเมืองอื่นเขาเป็นกันไหม
ถามว่ามีไหมมีนะฮะแต่ว่าลักษณะเดียวกันหมดคือมันทำให้รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยไม่มีช่วงที่เราเรียก
อืม อืม
honeymoon period
อืม
นะเพราะว่าเข้ามาปุ๊บคือ คนจองกฐินเลยนะคือถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ที่พรรคอันดับหนึ่งอาจจะ
อืม อืม
ไม่ได้ตั้งรัฐบาลถ้าเกิดพรรคอันดับ2 3 4
เขาจัดได้
จัดได้อันนี้เกิดขึ้นได้จริงไหมได้จริงต่อให้ไม่มีสวเกิดขึ้นได้ไหม
อา อันนี้ไม่ผิด
ก็ได้ฮะแต่ว่าท่าทีอย่างที่บอกท่าทีของพรรคเพื่อไทยในการฟอร์มรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่เรื่องการกลับไปกลับมาว่าตกลงเอาลุงไม่เอาลุงเรื่องสัญญานี้เป็นการหาเสียงหรือเป็นสัญญาจริงๆนะหรือวิธีการอธิบายของหมอชลน่าน
อาใช่ อืม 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 ค่ะ
ในวาระสุดท้ายของการโหวตนายกที่บอกว่าตอนนั้นคิดผิดที่ไปกับก้าวไกลเป็นการ
อืม เออดิฉัน
ถ้าไม่งั้นจะไม่คือเพราะฉะนั้น การปราศัยพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนโกรธนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเจรจาต่อรองแต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่ามันไม่จริงใจหรือมีวาระซ่อนเร้นอะไรอยู่ตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้คือดิฉันคิดว่าหลายคนงงกับการพูดสรุปก่อนจะโหวตนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภาในวันโหวตนายกของคุณหมอชลน่านเพราะประโยคนึงพูดว่าถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้พรรคเพื่อไทยก็จะไม่จับมือกับก้าวไกลหรอกเพราะว่าพรรคอันดับ1อันดับ2เขาต้องแข่งกันจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วแต่เขาเคยจูบปากกันกอดคอทำโอ้โห
ใช่ ใช่ ใช่
หัวใจให้กันเลยงงกันไปใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือพอท่าทีที่กลับไปกลับมาของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้อารมณ์ของคนเนี่ยแทนที่จะโอเคเรารับฟังหรือยอมรับได้มันกลายเป็นว่าพอเห็นฉากโค้งสุดท้ายเราก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่นะ
อืม อืม ค่ะอาจารย์คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดว่า Honeymoon Period มันโอ้โหแทบจะไม่มีเลยเหลือค่อนข้างน้อยสำหรับพรรคเพื่อไทยปัจจัยเนี่ยโอ้โหสิ่งแวดล้อมรุมเร้าเยอะแยะทั้งภายนอกภายในพรรคเพื่อไทยเองหรือภายในรัฐบาล11พรรคด้วยกันเองมันจะไปรอดไหมคะอาจารย์จะอีกนานไหม
จริง จริงๆยากนะครับเราก็พูดประเมินกันตรงไปตรงมาว่า
ค่ะ
เพื่อไทยเนี่ยขายฝันเรื่องยุคไทยรักไทยเยอะแต่ถ้าเราไปดูภูมิทัศน์การเมืองในสมัยไทยรักไทยเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้เลยนะครับ
อืม อืม อืม
สมัยไทยรักไทยเนี่ยเป็นช่วงที่1กองทัพซึ่งเป็นปัจจัยใหญ่ของการเมืองไทยเนี่ยแพ้ในพฤษภาธมิฬ
อืม ค่ะ
เมื่อแพ้ในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเนี่ยกองทัพกลับเข้ากรมกอง
อืมอ่อนแอ
เป็นเวลาประมาณ 10 กว่าปีนะไม่ออกมายุ่งนะฮะ
อืม อืมฮึอืม อืมอืม
เราก็จะเห็นว่าไทยรักไทยสามารถใช้อำนาจในการ จัดการกับกองทัพได้เต็มที่นะฮะเช่นลดงบประมาณนะเป็นช่วงลดงบประมาณจำนวนมากการฝึกการซ่อมบำรุงกำลังอะไรมีปัญหาหมดตอนนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
เป็นช่วงที่ข้าราชการเองก็อยู่ภายใต้อำนาจฝ่ายการเมืองนะอาจจะพบ
อืม
สามารถกดดันให้กลายเป็นผู้ว่า CEO
อืม
บอกให้ไปอ่านหนังสือออกไปให้ทำอะไรได้นะ
ค่ะ
กลุ่มทุนบาดเจ็บหนักจากต้มยำกุ้ง
อือฮึ
ยังไม่มีการสร้างเครือข่ายผูกขาด
เครือข่ายค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรวมๆทั้งหมดเนี่ยมันอนุญาตให้พรรคไทยรักไทยเนี่ยรัฐบาลไทยรักไทยเนี่ยมีพื้นที่ในการสร้างนโยบายในการบริหารประเทศ
อืมอืม
ได้ค่อนข้างมากนะ
ค่ะ
สามารถสั่งงานกับกิจการต่างๆได้ในขณะที่พอเรามาดูรัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อนะ
อืม
ถามว่าสั่งกองทัพได้หรือเปล่าตอบคือไม่น่าได้นะจริงๆต้องบอกว่า
อืม
รัฐบาลเกิดได้เพราะการอำนวยการของกองทัพด้วยซ้ำมันไม่สามารถกลับไป
ค่ะ อืม
เจรจาอะไรได้มากนักนะครับกลุ่มทุนเรื่องที่ก็คือผูกขาด
ค่ะ อืม ค่ะ
สภาพการผูกขาดที่มัน เหนียวแน่นกว่าเดิมแล้วข้าราชการปัจจุบันนี้ก็มีรัฐธรรมนูญเองมันวางกลไกเอาไว้เยอะที่ทำให้ฝ่ายการเมืองไม่สามารถล้วงลูกข้าราชการได้เช่นเป็นสสห้ามไป
ค่ะ
ติดต่อแทรกแซงงานข้าราชการประจำอันนี้อยู่ในการขัดกันผลประโยชน์
ค่ะ
ถ้าพบว่าทำนี้หลุดจากตำแหน่งเลยเหมือนคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสของพรรครัฐของรัฐบาลที่กำลังจะมาที่จะดำเนินการบริหารประเทศอย่างราบรื่นเนี่ยยาก
อาจารย์นี่พูดถึงแค่เรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยตรงนะนี่ยังไม่พูดถึงการเมืองระหว่างพรรคที่โอ้โหแต่ละพรรคก็ต้องการกระทรวงใหญ่ๆกันทั้งนั้น
ใช่ โอ้ ใช่ครับ
กับพลังประชารัฐเนี่ยนะตอนนี้จะไปรอดหรือเปล่ายังไม่รู้มีสสประชาธิปัตย์16งูเห่าที่โหวตเห็นชอบเข้ามาเตรียมรอเป็นอะไรอีกโอ้โหผลประโยชน์นี่มันทุกเม็ดจริงๆแล้วมันจะรอดไหมอาจารย์คะ
จะข้ามมา ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือกลับไปเป็นการเมืองก่อนปี 40 นะ
อีกซะอีก
40 เนี่ยพยายามจะแก้ตรงนี้คือ
อืม
การเมืองแบบที่ทุกคนไม่มีอุดมการณ์ทุกคนอยากร่วมรัฐบาลเอาจริงๆวันนี้คือถ้าเกิดเป็นไปได้ทุกคนก็
ค่ะ อืม
ทุกคนก็อยากตั้งรัฐบาลแห่งชาติคือไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
ทุกคนอยากมาร่วมรัฐบาลแล้วก็อะไรจัดครม.ก็คือไม่ได้จัดตามความรู้ความสามารถนะ
ค่ะ
จัดก็คือตามโควต้าเราเริ่มเห็นรายชื่อครม.มาแล้ว
อืม
ทุกคนว่าเหมือนเดิมนะแบ่งตามโควต้าไม่ใช่เรื่องความรู้ความสามารถแต่ว่าแล้วแต่พรรคไหนขอกระทรวงเกรด
อืม อืมอืมอืม
ABC อย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็รัฐบาลครม.มันอยู่ไม่นานต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะอะไรเพราะทุกคนก็รอคิวจะเข้างั้นขอคนละ
อืม นิดหน่อยอย่างเงี้ย
นิดหนึ่ง 6 เดือน3 เดือนแล้วขอเปลี่ยน
โอ้เขาอาจจะเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นคือ
เราจะเห็นอีกรอบไหม
ก็จะเห็นสสมากระตุ้นรัฐบาลว่าเปลี่ยนครม.นะคือเขาขอนั่งเก้าอี้ให้เป็นประวัติสักหน่อยนึงก่อนรัฐบาลจะล่มอะไรใช่ฮะ
ค่ะ อืม อืมอืม หมุนเวียนกันไปเก้าอี้ดนตรีกันไป
ก็พูดง่ายๆคือตอนนี้เรากลับไปสู่ยุคนั้นเลยการเมืองที่พรรคการเมืองอุดมการณ์เดียวกันหมด คือไม่มีคือเป็นเก้าอี้เป็นเรื่องผลประโยชน์เป็นเรื่องอะไรเจรจากันเรื่องเนี่ย
เก้าอี้ เก้าอี้ นานไหมคะอาจารย์ถ้างั้นอายุรัฐบาลเนี่ย
ไม่นาน
อาจารย์คิดว่าไม่นานไม่นานนี้ให้กี่ปีถึงปีไหม
ไม่นานไม่นาน ผมคิดว่าถ้าประคองไปถึงปีหน้าได้ก็เก่ง
โอ้โหจริงเหรอคะอาจารย์
ครับผม อย่าลืมว่าปีหน้าพอสวหมดอายุแล้วเนี่ยการตั้งรัฐบาลใช้แค่250 มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจับกันถึง300กว่าถูกไหม
อ่า อ่า
ตอนนั้นถ้าใครรวมได้250ปุ๊บ คนนั้นได้เป็นรัฐบาลเลย
แสดงว่าพรรคก้าวไกลที่ไปเป็นฝ่ายค้านตอนนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องเร่งทำผลงานในฝ่ายค้านก็ยิ่งตีรัฐบาลเข้าไปใหญ่หลังจากนี้โอ้โหปัจจัยเยอะมาก
ก็ในฐานะฝ่ายค้านนะแล้วก็
อืม
เรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมาด้วยก็คิดว่าก็คงทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งนะฮะใช่
อืม โอ้โหฟังแล้วเหนื่อยค่ะอาจารย์ไม่ถึง 1 ปีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอะมีเวลาอีกไม่รู้สั้นหรือยาวแหละเพื่อไทยสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะตอนนี้อาจารย์มองว่าคืออะไร
เหนื่อยครับ เยอะมากเลยนะครับ
อืม
คือจริงๆปัญหามันเยอะเต็มไปหมดจนผมไม่แน่ใจเศรษฐกิจก็แย่การเมือง
เศรษฐกิจก็แย่การเมืองก็มีปัญหาอืม
เอาอย่างเรื่องง่ายๆนะ เดี๋ยว PM 2.5 ต้องมาแล้ว
อ่าใช่
หน้าหนาวเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะต้นปีปลายปีต้นปี
ใช่ไหมฮะ แล้ว พรบงบประมาณเนี่ยยังไม่ผ่านเลย
อ่าถูกต้อง
ยังจุกอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาที่
ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่เป็นปัญหาใกล้ตัวเลยนะเอลนิโญฝนแล้งปีนี้น่าจะมาเพราะว่า
อืม
นาปรังเลิกทำได้แต่นาปีแล้วก็หลายๆประเทศเริ่ม
ค่ะ อืม
งดส่งออกข้าวหรืองดการทำนาแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจก็ยังเป็นหัวใจสำคัญนะ เพื่อไทยต้องเร่งพยายามทำคะแนนด้านเศรษฐกิจเพราะว่าอันนี้เป็นด้านที่สัญญามาตลอดอาจจะอ่อนอุดมการณ์อาจจะอ่อนด้านศีลธรรมอะไรต่างๆความซื่อสัตย์สุจริตแต่ว่าเราเก่ง
อืม อืม
เศรษฐกิจเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่านโยบายอะไรที่ต้องเร่งทำคือก็ปากท้องที่เห็นได้ชัดนะฮะ
อืม อืม อืม
อาจจะไม่ต้องถึงขั้นเงินหมื่นก็ได้แต่ว่ามันต้องเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในด้านปากท้องที่จะมาถึง
เพราะเขาคิดว่าประเด็นเรื่องเศรษฐกิจที่เขาถนัดเนี่ยอาจจะ มาดึงคะแนนเสียงเขาจากที่เขาเสียไปก่อนหน้านี้ได้แต่ก็ยาก
ใช่ครับ ยากเพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งของคนที่เลือกเพื่อก้าวไกลเพราะว่าเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยที่บอกจะทำเค้กใหญ่ขึ้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
อืม อ่า
เค้กใหญ่ขึ้นคนกินก็กินเยอะขึ้นเหมือนเดิมคือพูดถึงมันก็ไม่มีเศษเค้กเหลือให้คนตัวเล็กตัวน้อยไอ้วิธีคิดในทางเศรษฐศาสตร์ที่บอกถ้าทำให้มันใหญ่ขึ้นทุกคนก็จะได้มีแบ่งเข้าไปได้มากขึ้นรายใหญ่ก็กินเยอะขึ้นแต่ก็ยังเหลือเศษให้คนเล็กคนน้อยมากกว่าเดิมคือ
ค่ะ อืม อืม
มันพิสูจน์แล้วว่ามันอาจจะไม่จริง
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดว่าอย่างพรรคเพื่อไทยอาจจะมีปัญหาจุดอ่อนจุดด้อยเรื่องของศีลธรรมน้อยลงปัญหาเรื่องของการโกงกินอาจจะมีปัญหาตรงนี้อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะหวังได้ไหมคะว่าระบบทุจริตคอร์รัปชันมันจะหมดไปจากรัฐบาลชุดหน้า
ผมคิดว่านี้ยากอันนี้ยอมรับนะว่าคือถ้าเราคิดว่ารัฐบาลที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะมีปัญหาอย่างที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิด
อืม อืม อืมอืมอืม
คือต่อให้ถูกจับได้แล้วคือมันมีการช่วยกันมีการอบอุ้มมีการคุ้มครองกันเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่าวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันคือก็ต้องล้างคนออกจากระบบ
อืม อืม
เพื่อเอาคนใหม่เข้ามาตรวจสอบระบบที่คนเก่าทำไว้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้เราเห็นหน้าตาพรรคร่วมแล้วก็น่าจะเป็นคนเดิมอยู่ในระบบต่อเพียงแต่ว่ามีหัวคือเพื่อไทยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะล้างบางหรือปราบปรามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆนะฮะ
อืม อืม คือสิ่งหนึ่งที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยคือให้ความสำคัญมากแล้วก็ติดตามมาตลอดทุกพรรคการเมืองหรือว่าชุดรัฐบาลก็คือเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันและระบบนิติธรรมคำถามที่มันต่อเนื่องกันก็คือว่าระบบนิติธรรมจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ค่ะอาจารย์
คือนิติธรรมมันเป็นคำที่มันค่อนข้างกว้างแต่ผมคิดว่าเอาอย่างง่ายๆที่สุดคือ
อืม
พรรคการเมืองโกหกแล้วไม่ต้องรับผิดชอบนี่มันนิติธรรมหรือเปล่าคำตอบคือ
อืมอืมอืม
เราก็เห็นแล้วว่านอกจากไม่ต้องรับผิดชอบเราได้เป็นรัฐบาลอันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณนะว่าจากหัวคือมันมีเขาเรียกมันมี
อืม ค่ะ
เหมือนเวลาฝนตกมันโดนยอดแล้วมันก็เงามันก็น้ำมันก็ไหลมันเป็น cascading effect เป็นเหมือนเงาเขาอย่างเงี้ยก็คือก็ถ้าหัวที่สุด
อืม อืม อื มอืม
แสดงให้เห็นพฤติกรรมแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องมีความรับผิดชอบหรือไม่มี
อืม
accountability ใดๆเนี่ยข้างล่างมันก็ไปตามนั้นข้าราชการกระทรวงทบวงกรมก็จะเห็นนะฮะ
อืม คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าโอ้โหสถานการณ์การเมืองตอนนี้เนี่ยมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้เรารวบรวมมาเฉพาะสิ่งที่สำคัญสำคัญแล้วก็น่าสนใจพักสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาดูกันว่าแล้วหลังจากนี้ฉากทัศน์ทางการเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรจุดพลิกทางการเมืองจะอยู่ที่จุดไหนและที่สำคัญนี้คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วพรรคการเมืองมันจะเหลือแค่2พรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกลหรือเปล่าสักครู่ช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้กันนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการก่อนค่ะและถ้าคุณผู้ชมตอบถูกสัปดาห์นี้เรามีของรางวัลเป็นกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าใบนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเราจะถามว่าการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจาก 11 พรรคการเมืองนั้นรวบรวมเสียงได้ทั้งหมดกี่เสียงระหว่างข้อที่ 1 ค่ะ312 เสียงและข้อที่ 2 314 เสียงถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะคะหรือว่าจะ inbox เข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวเรานี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของรายการเนี่ยเราอยากจะมองไปข้างหน้านิดนึงมีหลายอย่างที่มันจะเป็นจุดพลิกผันทางการเมืองมันจุดนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่ก่อนจะไปจุดพลิกผันดิฉันอยากจะเห็นฉากทัศน์ทางการเมืองไทยหลังจากนี้อาจารย์ไม่ต้องไกลหรอกมั้ง1 ปีก่อนแล้วกันอาจารย์ว่าจะเป็นยังไงคะ
คือผมคิดว่าด้วยสภาพการจัดตั้งอย่างนี้นะที่คุยกันเรื่องการเจรจาเรื่องโควต้าเนี่ย
อืม อืม อืม
รัฐบาลมันไม่น่าจะราบรื่นนะเพราะพอผ่านการเลือกตั้งหมายถึงตั้งนายกโดยสวไปแล้วเนี่ย314
ค่ะ
เสียงที่เหลืออยู่เนี่ย และที่อาจจะตามมาด้วยนะเนี่ยอาจจะมีคนอยากแจมด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเจรจากันตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้มีความร่วมแรงร่วมใจอะไรกันจริงๆนะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ระบบมันก็จะกลับไปอย่างที่บอกเหมือนก่อนปี 40 คือถ้าเกิดมีการตัดสินใจสำคัญอะไรจริงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าพรรคเล็ก
อืม
พรรคอันดับ 4 อันดับ 5 อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีการอะไรขึ้นค่าตัวมีการวางบิลนะ
อืม
คนที่จะบริหารก็ต้องทำตัวเป็นเจ้าสัว
อืม
นะคือต้
พร้อมเปย์
องมีซองมีพร้อมเปย์ให้ตลอดทางสภาพนี้มันอยู่นาน
ค่ะ
เป็นไปได้ยากนะ
อาจารย์แสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะโอเคเราได้นายกแล้วเราไม่ต้องติดตามการเมืองกลับไปทำมาหากินตามปกติไม่ได้แล้วแสดงว่าต่อไปนี่ยังมีลูกระนาดอยู่เรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็เกิดขึ้นตลอด 4 ปีที่ผ่านมาผมคิดอย่างนี้นะคือตั้งแต่ปี
อืม อืม
5เท่าไหร่ครับปี 62 ที่เราเลือกตั้งมาคราวที่แล้วเนี่ย
อ่า ครั้งที่แล้ว
ผมคิดว่าความตื่นตัวของคนไทยในการเมืองสูงขึ้น
อ่าใช่
สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทีหนึ่งเนี่ยทุกคน
ค่ะ
มีคนนั่งฟังนะฮะ
อืมอืมอืม
นั่งฟังจนจบเลยว่าอภิปรายอะไรใครพูดเลยผมคิดว่าสภาพนี้ยังต้องดำเนินต่อไปเพราะ
อืม
ก็ในเมื่อคุณปิดเสียงของเขาในฐานะจะไปตั้งรัฐบาลได้เขาก็ต้องใช้ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมนะคือ
ค่ะ อืมอืม
ขอร่วมฟังร่วมวิจารณ์ร่วม
อืม อืม
คุยร่วมตำหนิร่วมอะไรอันนี้ก็เป็นความรับผิดทางการเมืองแบบหนึ่งที่พรรครัฐบาลจะต้องเผชิญหน้า
ค่ะ ลูกระนาดเยอะก็จริงแต่จะมีจุดไหนที่พลิกทำให้รัฐบาลนี้คว่ำไหมคะอาจารย์มองว่าจุดใหญ่จุดที่จะพลิกได้มันน่าจะเป็นอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่สวหมดอายุนะฮะ
อ่า
พอสวหมดอายุเนี่ย มันก็เหลือแค่251เสียงที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือว่าอย่างนี้ที่บอกไปแล้วเพราะอันนั้นก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนต้องเริ่มคิดใหม่ในการจัดสรรอำนาจใหม่นะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากพรรครัฐบาลก็ยังสืบทอดอำนาจมาอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะเข้าไปมีส่วนในการเลือกสวชุดใหม่ได้ไหมคะอาจารย์
เป็นไปได้ก็คือสวชุดใหม่สวชุดที่แล้วเนี่ยเลือกมาจากกลุ่มคสช.
อืม คสช
นะแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกลุ่มคนที่แคบ
อืม
ในขณะที่ครั้งใหม่เนี่ย 2,000 คนเลือกมาแล้วก็เลือกกันเองให้เหลือ200 เนี่ยมันเปิดโอกาสให้คนที่มีที่มาหลากหลายขึ้นมันเป็นไปได้คือพรรคแต่ละพรรคหรือกลุ่มการเมืองแต่ละกลุ่ม
อืม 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 ส่งคน
จะส่งคนของตัวเองครับแต่มันก็จะทำให้สวเนี่ยมัน
อืม
balance มากขึ้นคือไม่ได้มีแต่พรรคทหารนะ
อืม อืม
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าจะมี
อืม
conservative อื่นๆหรือแม้กระทั่งสายประชาธิปไตยหลุดเข้าไปได้บ้าง
อืม อืมอาจารย์คิดว่าตอนที่จะมีการเปลี่ยนสวตรงนั้นจะมีจุดพลิกที่น่าสนใจ
ก็คือเพราะว่า นั่นคือครบ5ปีของรัฐธรรมนูญที่บอกว่าการเลือกนายกจะต้องใช้สวร่วมโหวตด้วยมันก็จะไป
เขาอาจจะเปลี่ยนอะไรได้ตามใจเขาได้มากขึ้นหมายถึงอันนี้ฝั่งสส
ใช่ครับก็จะมีเพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องว่าต้องรวมเสียงสวให้ครบแล้วคือถ้ารัฐบาลล่มก็สามารถใช้250ในการตั้งรัฐบาลได้
ใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้คือจุดที่สวกลัวก่อนหน้านี้ไหมคะว่าเพื่อไทยอาจจะหันไปจับมือกับก้าวไกลอีกรอบนึง
ใช่ครับ
อ๋ออาจารย์มองอย่างนั้นค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะเนื่องจากเวลาเราน้อยอาจารย์คะสุดท้ายแล้วเขามองว่าหลังการเลือกตั้ง14พฤษภาที่ผ่านมาทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าต่อไปการเมืองไทยจะเหลือแค่2พรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกลอาจารย์คิดแบบนั้นไหม
เป็นไปได้คือเพราะว่า
อื ม
พรรคอื่นๆเนี่ยอย่างที่บอก มาจากสสเกือบทั้งนั้นในพลังประชารัฐอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มาจากรวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ยก็คือมาจากเพื่อไทยก็เยอะนะ
อืม
คือพรรคพวกนี้คนย้ายไปย้ายมาโดยที่ ไม่ได้ติดขัดเรื่องอุดมการณ์เพราะฉะนั้นการที่จะรวมกันให้กลายเป็นพรรคเดียวเนี่ยมันไม่ได้ยากมากอาจจะเว้นภูมิใจไทยถ้าเกิดเขามี
อืม อืม อืม
position ที่พิเศษของเขาว่าขอเป็นพรรคอันดับ3เกาะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะแต่ว่าเราคงจะเห็นพรรคการเมืองยุบควบรวมน้อยลงเพราะว่านายทุนก็อาจจะจ่ายไม่ไหวแล้วก็ต้องปล่อยก็ต้องไปรวมกับพรรคที่นายทุนยังจ่ายอยู่อันนี้เป็นไปได้ครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
จะสู้กันต่อไปยังไงอันนี้มันน่าคิดนะคือสภาพในสภาตอนนี้คือ
อืม
พรรคอนุรักษ์นิยมจับมือกันเหนียวแน่นแล้วก็มีอำนาจเหนือสภาแต่นอกสภาเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขก็คือพรรคอนุรักษ์นิยมแพ้ราบคาบเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
การเมืองนอกกับในสภาเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันเลยตอนนี้
ค่ะ คือแสดงว่าต่อไปเนี่ยมันจะเหลือพรรคใหญ่ที่สู้ด้วยกันก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เรามองว่าเขาเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์เดียวกันฝั่งเดียวกันก็คือฝั่งประชาธิปไตยแต่ว่าหรือว่าอนาคตข้างหน้าจริงๆเพื่อไทยก็คือแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาคือ neo conservative หรือว่าอาจจะเป็นอนุรักษ์นิยมอีกแบบหนึ่ง
คืออนุรักษ์นิยมนี่จริงๆก็ไม่ผิดนะมันมีอนุรักษ์นิยมบางเฉดที่อยู่กับ ประชาธิปไตยด้วย
อืม
คือก็เป็นอนุรักษ์นิยมแต่ว่าใช้สู้ในหนทางประชาธิปไตยแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อไทยอยู่บนทางสองแพร่งแล้วจะเป็นอนุรักษ์นิยมแบบนั้นหรือว่าจะเป็นพรรคการเมืองแบบเดิมๆ
อืม อืม
ในสังคมไทยซึ่งจริงๆก็คือไม่ถืออุดมการณ์ถือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องการทำดีลเรื่องการเมืองบ้านใหญ่เป็นหลัก
อืม อืมมันก็จะอยู่ในขั้วการต่อสู้อย่างนี้แล้วอาจจะแซมพรรคเล็กๆไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรี 22 สิงหาคม และคุณเศรษฐาทวีสินเป็นผู้นำประเทศยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นี่คือแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นและหลังจากนี้ยังมีสิ่งที่ท้าทายพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลอีก 11 พรรคหรือบวกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะคะอีกมากมายทีเดียวอาจารย์เข็มทองบอกว่า 1 ปีก็ให้เวลานานไปแล้วสำหรับพรรคการเมืองเพื่อไทยรัฐบาลเพื่อไทยต้องติดตามดูหลังจากนี้จะมีอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงในการพลิกรัฐบาลเพื่อไทยหรือไม่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ The Key ของเราในวันนี้ค่ะดร.เข็มทองจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 8 ลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้และถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมอะไรนะคะสามารถที่จะส่งเข้ามาได้ที่ inbox ของ Facebook Fanpage The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดร.เข็มทองดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ